อยู่กับโลกต้องรู้จักเลือกคบคน ถ้าเราไม่รู้จักเลือกคบคน เราจะไม่เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม อย่างการอยู่ในโลกต้องทำมาหากิน คนจะทำมาหากินแล้วรวยขึ้นมาได้ มีอยู่ข้อหนึ่งคือกัลยาณมิตร ต้องคบกัลยาณมิตร คบคนบางคนแล้วหายนะ เพราะอย่างนั้นต้องรู้จักเลือก ในทางธรรมะก็เหมือนกัน เราก็ต้องรู้จักเลือก ไม่ใช่รวมกลุ่มกันใหญ่ๆ เราไม่ใช่ฝูงปลาว่ายตามกันไป เราไม่ใช่ฝูงนกบินตามกันไป เราเป็นคนมีสติมีปัญญาอยู่ เราต้องรู้ว่าเราคบกับใครแล้วกุศลเจริญ อกุศลลดลง เราก็คบกับคนชนิดนั้น ถ้าเราคบคนไหนอกุศลเกิดขึ้น กุศลหายไป เราก็ไม่เอา พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้เราคบคนทุกๆคนเท่าๆกัน ท่านให้เราคบบัณฑิต ไม่ให้คบคนพาล มันเสียหายทั้งทางโลกและทางธรรม แต่มันเป็นคนละเรื่องกับความเมตตา เราภาวนาไปความเมตตากรุณามีให้ทุกคน แต่การจะคบไม่คบทุกคน บางคนเมตตากรุณาแล้วมีโทษมาก ใจเราเมตตาแต่เราไม่ยุ่งกับเขา เพราะฉะนั้นการรู้จักเลือกคบคน เลือกคบกัลยาณมิตร เป็นทางเดินที่ดี เป็นเบื้องต้นของอริยมรรค พระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่า แสงเงินแสงทองตอนเช้าๆ เป็นเครื่องหมายแรกว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น กัลยาณมิตรก็เป็นเครื่องหมายแรกของอริยมรรค เป็นสัญญาณ ภาษาโบราณบอกว่าเป็นเครื่องหมายแรก ที่จริงเป็นสัญญาณบอกให้เรารู้ว่าอริยมรรคจะเกิดขึ้น เราเดินอยู่ในเส้นทางที่มีกัลยาณมิตร เพราะฉะนั้นในโลกก็ต้องรู้จักเลือกคบ